ครับผมชื่อว่านายวณิชบุตรี ตำแหน่งประธานสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลเสนางคณิคม ซึ่งสภาองค์กรชุมชนนี้ ได้มีการจัดทำ สำรวจ ค้นหา ครอบครัวที่มี รายได้น้อยแล้วก็มี บ้านที่เก่าทรุดโทรม ที่บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จัดทำโครงการไปเสนอต่อสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ซึ่งปีนี้ ในเขตเทศบาลตำบลเสนางคณิคมนี่ ได้สำรวจและเสนอชื่อไป ทั้งเบิดจำนวน8หลังคาเรือน ในพื้นที่หมู่11บ้านหนองตะมา ตำบลเสนางคณิคมอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับต่อไปผมก็จะขอสัมภาษณ์เจ้าของบ้านผู้ได้รับการ เสนอชื่อเพื่อให้เขาได้รับการซ่อมแซมบ้าน
คุณยายชื่อนางคำปุยสืบดี อยู่บ้านเลขที่24หมู่11
ในครอบครัวของยายนี่มีสภาพความเป็นอยู่แนวใดมีไผแหน่อยู่นำกันตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดนั่น6คน แต่อยู่ปัจจุบันนี้4คน มีหลานน้อยคนหนึ่ง
คุณยายคำปุย อยู่เฮือนเจ้านี่ประกอบอาชีพอิหยังทำมาหากินแนวใด
ยายก็ทำนาปลูกผักปลูกหยังขายเนี่ย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ปีหนึ่งได้ประมาณจักกระสอบครับ
ประมาณ50-60 สอบครับได้เล็กๆน้อยๆ
การหาอยู่หากินของยายนี่ถือว่า พออยู่พอกินบ่หรือว่าขาดแคลนบ่ครับ
บางปีก็ขาดบางปีก็พอกินถ้ามันแล้งก็บ่พอกินค่ะ
ที่ดินที่สร้างบ้านอยู่นี่ของคุณยายนี่เป็นที่ดินที่ได้มาแนวใด เป็นของเจ้าของเองบ่หรือว่าเช่าเพิ่น
เป็นของเจ้าของเองค่ะเนื้อที่61ตารางวา
ยายพอดีมีโครงการซ่อมบ้านพอเพียงนี่ลงมาใน หมู่11เฮานี่แล้วก็ยายได้รับการเสนอชื่อให้คัดเลือก ให้ได้รับการซ่อมแซมบ้านนี่ยายมีความรู้สึกต่อโครงการนี้แนวใด
โอ้ยายดีใจมากๆเลยก็ภูมิใจด้วยบ่เคยได้รับการช่วยเหลือหยังจักอย่าง70 ปีเพิ่งจะมีครั้งนี้ครั้งเดียว
ยายให้ความคิดเห็นต่อโครงการนี้แหน่ว่าโครงการนี้ควรสิเฮ็ดต่อไปบ่หรือว่าสิควรสิหยุดสิเซาครับ
จ้าอยากให้มีไปเรื่อยๆให้ช่วยเหลือคนยากจนค่ะยายขอขอบคุณพอช.สภาองค์กรชุมชนพร้อมทั้งผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคนยากจนยายดีใจมากๆเลย
กราบสวัสดีครับผมนายสายันทองรอผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่11ในเขตเทศบาลตำบลเสนางคณิคมครับสืบเนื่องจากทั้ง สภาองค์กรชุมชนนะครับได้จัดทำโครงการนะครับจัดทำโครงการการซอยเหลือพี่น้องอยู่ในชุมชนเทศบาลตำบลเสนางคณิคมเป็นโครงการที่ดีก็ขอขอบคุณทั้งพช.นะครับที่เพิ่นจัดสรรงบประมาณออกมาให้ชุมชนเทศบาลตำบลเสนางคณิคมเพิ่นจัดมาทุกปีครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่พี่น้องเขาได้รับความช่วยเหลือในความคิดของผมนะครับอยากให้เพิ่นสนับสนุนงบประมาณส่วนนี้มาทุกปีครับเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับดีใจกับพี่น้องผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือถูกหลังคานะครับก็ขอบคุณทั้งสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลเสนางคณิคมที่เพิ่นได้จัดงบประมาณมา
วันนี้รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสัมภาษณ์ท่านเพื่อสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านให้กับคนยากไร้ท่านมีความรู้สึกอย่างไร
ครับกับผมชื่อว่าที่ร้อยตรีธีรศักดิ์จันทวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลเสนางคณิคมเบื้องต้นผมได้รับข้อมูลจากทางพัฒนาชุมชนได้รับรายงานมาว่า ซ่อมบ้านพอเพียงโดย โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเบื้องต้นเนี่ยผมว่าโครงการนี้ คือทำให้การพัฒนาในส่วนของ ความเป็นอยู่ในส่วนของพื้นที่รับผิดชอบของกับผมเอง ผมก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากก็ทางทีมเทศบาลก็จะทำการสนับสนุน นะครับส่งเสริมในเรื่องของ การ พัฒนา นะครับในเรื่องของความเป็นอยู่ ของประชาชน ในเรื่อง การ ซ่อมแซมบ้านพอเพียง ในส่วนนี้ก็ ทางทีมเทศบาลก็ส่งเสริมในเรื่องนี้ ให้กับชุมชนเพื่อความเป็นอยู่ของ ประชาชน ของเรา เพื่อความ ยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ